คนขายมาแล้วละคนซื้ออยู่ไสคนซื้ออยู่ไสคนซื้ออยู่ไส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 ไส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 คนซื้ออยู่ไส
ไข่ปิ้งฮ้อนๆค่ะ ริมชายหาดบางแสน ไม้ละเท่าห้าบาท ไข่ปิ้งนะคะ ไม้ละยี่สิบห้าบาทคันบ่มักกินไข่ใหญ่นี่เด้อ ไข่น้อยๆก็มี คันบ่มักกินไข่น้อยมากแบบเต็มปาก เอาไข่ใหญ่เด้อค่ะ นี่ ทั้งขายทั้งกิน แกะก่อน มีน้ำจิ้มด้วยนะคะ ไข่ปิ้งที่นี่แต่ว่า เข้ามาตรงจิ้มยาก แกะแล้วก็ใส่ไปเลยจ้า ห่อนๆเลย ตอนไม่ได้หน่อยมากินหัวมันเดมันจังสีนัวๆจักหน่อย แบบ นี่คนขายตัวจริงคนขายตัวจริง อยู่บ้านใดจ้า อยู่หนองคายเด้อค่ะ เด้อผู้ใดมาเที่ยวมาอุดหนุนเพิ่นได้เด้อร้านไข่ปิ้งค่ะ อันนี้ถุงละจักบาทจ๊ะ ถุงละยี่สิบนะคะ หรือว่าเศร้าบาท ไข่นกกระทานี่เศร้าบาทคันไข่ไก่นี่ไม้ละเศร้าหาค่ะ เอาจักไม้คะเอากี่ไม้คะ เอากี่ไม้ไม้เดียวยี่สิบห้าบาทค่ะ มาเป็นใจจักเทือค่ะ แถวนี้ฝรั่งหลายจะขายฝรั่ง